และการเมืองสองขั้วไม่ได้เป็นสิ่งผิดปกติในโลกใบนี้นะครับทุกประเทศก็มีการเมืองสองขั้วทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าการเมืองสองขั้วต้องอย่านำให้ประเทศไปสู่ความขัดแย้ง
ค่ะ ค่ะ
พรรคพลังประชารัฐก็มุ่งหวังครับว่าจะไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับคือแคนดิเดตนายกที่มีความเหมาะสมที่สุดในเวลานี้
ค่ะ
เชื่อมโยงกับทุกฝ่ายได้นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ทำมากกว่าพูด
ยิ่งใกล้เลือกตั้งนะคะประเด็นทางการเมืองดูเหมือนกับจะเป็นสปอตไลท์ของประเทศไทยในเวลานี้ค่ะแต่ละพรรคตอนนี้กำลังหาเสียงกันอย่างเข้มข้นเลยนะคะวันนี้เราจะคุยในนโยบายของพรรคพลังประชารัฐนะคะมีอะไรที่จะมอบให้กับคนไทยบ้างถ้าหากว่าได้เป็นรัฐบาล เบอร์ที่ของพรรคพลังประชารัฐคือ
37นะฮะ
37หลายๆพรรคคือเป็นเลข2ตัวค่ะ
ครับ
มันจำยากนิดนึงกังวลไหมคะ
ก็เป็นหน้าที่ของพรรคทุกพรรคนะครับที่ต้องพยายามจะสื่อสารพรรคพลังประชารัฐก็ได้
ค่ะ
เตรียมสื่อสารนโยบายพรรค
ค่ะ
ในเรื่องของ นโยบาย3เร่งด่วน
ค่ะ
7เร่งรัดอันนี้เป็นต้นนะครับก็ให้สอดรับกับ
ค่ะ
นโยบาย
อืม
37คือเลขของพรรคด้วยนะครับจะได้จำได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ จะได้จำง่ายขึ้น อารมณ์ของประชาชนเนี่ยมันก็ยังมีการแบ่ง ขั้วแบ่งเขาเรียกอะไรความนิยมที่ค่อนข้างจะชัดเจน เราวางตัวยังไง
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเป็นพรรคหลักพรรคหนึ่ง
อือฮึ
ของการเมืองไทยนะครับแล้วก็เป็นพรรคที่
ค่ะ
ต้องถือว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย รู้จักและก็ยอมรับในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็ดำเนินการในส่วนของพรรคในการที่จะสร้าง ให้พรรคเป็นที่รับรู้ทั้งนโยบายและตัวบุคคลและบุคลากรของพรรคนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างที่คุณอ๋อยพูดถึงนะครับว่าพอบรรยากาศการเมืองแบบนี้เนี่ยเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าการเมืองก็จะมีอยู่
อืม
เป็นขั้วๆทางการเมืองนะครับซึ่งจะพูดว่าการเมืองสองขั้ว
ค่ะ
ก็ไม่ผิดอะไรนะครับ
อือฮึ
และการเมืองสองขั้วไม่ได้เป็นสิ่งผิดปกติในโลกใบนี้นะครับทุกประเทศก็มีการเมืองสองขั้วทั้งสิ้นนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าการเมืองสองขั้วต้องอย่านำให้ ประเทศไปสู่ความขัดแย้ง
อืม
ในเมื่อหลังการเลือกตั้งหรือเมื่อเกิดการฟอร์มรัฐบาลขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
นั้นจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐนี่ชัดเจนนะครับพรรคจึงออกนโยบายและออกสโลแกนออกมาว่าก้าวข้ามความขัดแย้ง
ค่ะ อือฮึ
ด้วยเหตุผลก็คือว่า พลังประชารัฐมองว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยไม่ว่าใครจะแพ้หรือใครจะชนะเป็น เรื่องที่ต้องยอมรับนะครับเมื่อพี่น้องประชาชนตัดสินใจแล้วเนี่ยแต่สิ่งที่พลังประชารัฐแสดงจุดยืนคือ
ค่ะ
ประเทศจะต้องไม่ขัดแย้งกันหลังเลือกตั้งอย่านำประเทศถอยกลับไป
ค่ะ อือฮึ
นะครับเหมือนในอดีตที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องการให้เห็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพที่จะนำประเทศต่อไปเพราะไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่เราหาเสียงกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนโยบาย
ค่ะ
อะไรก็ตามเนี่ยมันขับเคลื่อนไม่ได้หากประเทศมีปัญหาก็ท่านพลเอกประวิตรเนี่ยได้พูดนะครับและ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสิ่งที่เป็นความปรารถนาของท่านและของพรรคก็คือว่าการแพ้ชนะทางการเมืองเป็นเรื่องปกตินะครับแต่อยากเห็นคนไทยเนี่ยต้องรักกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ความเป็นชาติไทยความเป็นคนไทยจะต้องมีอยู่ต้องรักกันนะครับ
ค่ะ
ก็อย่าให้มันเกินขอบตรงนั้นไปเนี่ยเราก็
อืม
จะได้ไม่ต้องกลับมาต้องเกิดการขัดแย้งในคนไทยด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ มีตั้งธงไว้ไหมคะว่าถ้าพรรคนี้ เกิดเป็นรัฐบาลพลังประชารัฐจะไม่ร่วมกับพรรคไหนหรืออะไรยังไงมีอย่างนั้นไหมคะ
พรรคไม่ได้มีเงื่อนไขตัวนี้ไม่ใช่แปลว่าพรรคจะร่วมกับใครก็ได้ต้องใช้หลักอย่างนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ อ่าค่ะ
พรรคไม่ได้มีเงื่อนไขอย่างนี้เหตุผลคืออย่างนี้ครับ ผลการเลือกตั้งคือการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนมันจะสะท้อนถึง การที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศคิดอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าพรรคพลังประชารัฐเคารพผลการเลือกตั้ง
อือฮึ
ผลออกมาอย่างไรเนี่ยเราเคารพผลอันนั้นก่อนนะครับ
ค่ะ
เราคงไม่ตั้งหรอกครับว่าเราจะร่วมกับใครหรือไม่ร่วมกับใครเพราะว่าถ้าเราคิดกันอย่างนั้นเนี่ยนะครับผมว่า
ค่ะ
ความเป็นประชาธิปไตยที่สวยงามและสมบูรณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยากนะครับ
อือฮึ
และผมคิดว่า ถ้าเราตั้งแง่กันอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุนำไปสู่ สิ่งที่เราอาจจะไม่สามารถจะร่วมทำงานกันได้ จนกระทั่งแยกออกจากกันไปสู่ความขัดแย้งก็ได้นี่คือเหตุนะครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้มี เงื่อนไขว่าจะร่วมกับใครหรือไม่ร่วมกับใครนะครับเงื่อนไขของเราคือการร่วมนั้นสามารถทำงานได้หรือไม่
ค่ะ ค่ะ
การร่วมนั้นสามารถเราขับเคลื่อนนโยบายที่พรรคตั้งใจจะนำพี่น้องประชาชนออกจากความยากลำบากทำได้หรือไม่นะครับพรรคพลังประชารัฐก็มุ่งหวังครับว่าจะไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับเราก็หวังเราจะได้สสที่มากพอ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถึงขั้นที่จะเป็นแกนหลักในการจัดตั้งรัฐบาลได้อันนี้คือเป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ดังนั้นหากเป้าหมายแรกของเราไปถึงก็คือเราไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
อืม
นั่นก็แปลว่าเราคงจะต้องเลือก นะครับในการที่จะร่วมกับพรรคการเมืองอื่น
ค่ะ
ที่จะเกิดรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
อือฮึ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยรัฐบาลที่มีเสถียรภาพที่ผมเรียนในตอนต้นแล้วมีความจำเป็นนะครับแล้วก็มีความ
ค่ะ
สำคัญนะครับที่จะทำให้เข้ามาแก้ปัญหาประเทศ
ค่ะ
เพราะว่าการเป็นรัฐบาลนั้นภาระใหญ่มากคือการรับผิดชอบประเทศในการแก้ปัญหานะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจและปากท้องนี่เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่เรารอเราอยู่นะครับ
อือฮึ อือฮึ
ดังนั้นถ้าเราเป็นการนำจัดตั้งก็ต้องเลือกพรรคการเมืองที่จะมีแนวนโยบายนะครับหรือมีบุคลากรที่สามารถเข้ามาร่วมกันแก้ปัญหา
ค่ะ
ที่เราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันได้นะครับส่วนคำถามว่าหากเราเป็น พรรคที่ต้องไปร่วมรัฐบาลจะต้องทำอย่างไรอันนี้ชัดเจนครับก็ต้องไปร่วมในสิ่งที่พรรค
ค่ะ ค่ะ
พลังประชารัฐสามารถขับเคลื่อน นโยบายที่พรรคตั้งใจจะทำให้กับพี่น้องประชาชนได้
อือฮึ
นะครับในการหาเสียงเราตั้งใจจะทำเรื่องอะไรเนี่ยเราเข้าไปแล้วเราได้ทำไหม
ค่ะ
หรือเรามีโอกาสทำไหม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งการทำงานให้เกิดผลนั่นคือหัวใจสำคัญการเข้าร่วมรัฐบาล
อือฮึ
นะครับแล้วเราคงจะต้องดูว่า ถ้าจะเป็นพรรคเข้าไปร่วมรัฐบาลนั้น
ค่ะ
แนวนโยบายโดยรวมของรัฐบาลกับนโยบายของพรรคไปด้วยกันได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
และสามารถจะขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันได้หรือไม่อันนี้เป็นหลัก
ค่ะ สิ่งที่คนไทยจะได้ จากพรรคพลังประชารัฐคนไทยจะได้อะไรบ้าง
หัวใจใหญ่นะครับยังปฏิเสธไม่ได้ว่านโยบายที่จะเป็นนโยบายหลักในการหาเสียงคือหนีไม่พ้นเรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ
ปากท้องนะครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจปากท้องคงต้องมองว่ามันมีได้3ระดับทีเดียวนะครับ
อือฮึ
ระดับแรกเนี่ยก็คือคนที่เป็นชุมชนนะครับคนที่เป็นฐานรากนะครับคนตัวเล็กตัวน้อยชาวบ้านนะครับซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกที่พรรคจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
มีนโยบายในการเข้ามาดูแล
อือฮึ
กลุ่มที่2คือผู้ประกอบการธุรกิจ
ค่ะ
ซึ่งประกอบด้วย2ส่วนนะครับคือ SME ซึ่งมีปริมาณมากที่สุดกับธุรกิจขนาดใหญ่
อือฮึ
ซึ่ง2ส่วนต้องทำหน้าที่ร่วมกัน
ค่ะ
นะครับ ธุรกิจขนาดใหญ่หรือขนาดกลางขึ้นไปก็เรียกว่า MSME ก็มีความหมายครับในการขับเคลื่อนประเทศที่จะไปข้างหน้า
ค่ะ
ส่วนที่3ที่ต้องไปพิจารณาคือความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
อือฮึ
เพราะปฏิเสธไม่ได้ครับว่าบางทีเราหลงปัญหาของเราเองอยู่ในประเทศของเราเองมันอยู่ในบ้านนะฮะหลงแต่ปัญหาในบ้าน
ค่ะ
ประเทศไทยอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้เราก็จะต้องพร้อมจะแข่งขันกับนานาประเทศ
อือฮึ
แข่งขันกับประเทศในอาเซียนด้วยกัน
ค่ะ
นะครับเพื่อให้ประเทศเรานั้นเนี่ยสามารถเป็นที่ดึงดูดใจของการลงทุนของการแข่งขันหรือการค้าขายอย่างเป็นต้น
ค่ะ
3ระดับเนี่ยจะต้องไปด้วยกันในนโยบายเศรษฐกิจที่ต้องเดินนะครับ
อืม ค่ะ3เร่งด่วน7เร่งรัดเนี่ยพอจะบอกไฮไลท์คร่าวๆได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างที่เป็นเร่งด่วนอะไรบ้างที่เป็นเร่งรัดแล้วก็ทั้ง3เร่งด่วน7เร่งรัดเนี่ยงบประมาณที่ใช้ต้องใช้เท่าไหร่ ทำได้จริงไหมหรือแค่ขายฝันเฉย
ครับคือพรรคการเมืองทุกพรรคนะครับมีเป้าหมายนะครับแล้วก็อย่างเรียนว่าเวลาเราคิดนโยบายเนี่ยนะครับ เราได้คิดเรื่องของงบประมาณไว้ด้วย
ๆค่ะ
นะครับซึ่งแน่นอนครับจะต้องเตรียมงบประมาณในการผลักดันนโยบายแต่ละเรื่องนะครับ
อือฮึ
และ3เร่งด่วนนะครับจะเห็นว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่จะต้องมาแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
นะครับเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของ ปากท้องคนข้างล่าง
ค่ะ
เศรษฐกิจปากท้องข้างล่างมี2เรื่องนะฮะคือปัญหาของหนี้สิน
ค่ะ ค่ะ
และก็ปัญหาของการที่จะมีโอกาสทำมาหากินอันนี้จะอยู่ในสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ
อือฮึ ค่ะ
ในการที่เราจะต้องเร่งรัดนะครับเร่งด่วนออกมาให้เราทำนะครับซึ่งในส่วนของธุรกิจเนี่ยเราได้เตรียมการเอาไว้ที่เงินกองทุนนะครับตั้งเงินกองทุนประมาณ
ค่ะ
300,000 ล้านบาทซึ่งเป็นกองทุนที่จะเข้ามาใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องของธุรกิจโดยเฉพาะ
อืม เฉพาะธุรกิจอย่างเดียว
ครับ ธุรกิจและอาจจะครอบคลุมไปถึงเรื่องอื่นด้วยนะครับแต่ว่ามีเงินกองทุนประมาณ
ค่ะ ค่ะ
300,000 ล้านและเงินกองทุนของพลังประชารัฐ
อือฮึ
300,000 ล้านนี้ ไม่ได้เป็นเงินกู้ยืม
อือฮึ
นะครับแต่เป็นเงินที่จะในการบริหารจัดการงบประมาณภาพใหญ่เนี่ยเราต้องยอมรับว่าความสามารถในการแข่งขันของประเทศเราตกลงไปถือว่าตกไปอยู่ในลำดับที่แย่ที่สุดในรอบ10
ค่ะ
ปี
อือฮึ
มันก็สะท้อนบอกตัวเราครับว่า
ค่ะ
ขณะนี้ประเทศเนี่ยอยู่ในสถานะอย่างไรเมื่อเทียบกับบรรดาประเทศอื่นๆคือมันสะท้อนโครงสร้างของความประสิทธิภาพของภาคราชการ
ค่ะ
สะท้อนถึงประสิทธิภาพของภาคเอกชน
อือฮึ
สะท้อนถึงความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจนะครับของประเทศ
ค่ะ
สิ่งที่สะท้อนเหล่านี้นะครับมันคือหัวใจเราต้องพากันขับเคลื่อนให้ได้
อือฮึ
แล้วก็ในปีที่จะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่า หนึ่งในมิติที่จะเป็น engine หลักในการแข่งขันของประเทศที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ย ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของการส่งออก
อือฮึ
ที่มีแนวโน้มว่าจะชะลอตัวทั่วโลก
ค่ะ
นั้นไอ้นี่เป็นภาระที่เราทั้งสองสิ่งนี้จะต้องแข่งขันเพื่อจะ
อือฮะ
ดึงตัวความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจกลับสู่ประเทศไทย
700 บาทอันนี้ก็ทำได้จริง
ครับ700 บาทเป็นนโยบายหลักของพรรคไปแล้วตอนนี้นะครับเห็นว่า
ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
นโยบาย ลุงป้อม700นี่เป็นนโยบายที่
<laughs> ลุงป้อม700
หาเสียงกันไปทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เริ่มมาจากสมัยที่พวกเราทำบัตร ตัวบัตรประชารัฐหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐย้อนหลังตั้งแต่ปี61นะครับที่
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานของพวกผมก่อนเป็นพลังประชารัฐได้ทำกันมานะครับ
อืม
แล้วก็ปกติก็อยู่ที่ประมาณ300 บาทนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าเนื่องจากขณะนี้เนี่ยเรามองว่าประเทศบอบช้ำจากภาวะของความเป็นอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็จะยกระดับขึ้นมาเป็น700 บาท
อือฮึ
นะครับหลังเลือกตั้งอันนี้หมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าถ้าพลังประชารัฐเป็นรัฐบาล
ค่ะ
พี่น้องประชาชนอย่างน้อย14 ล้านคนมีเงินในกระเป๋าเพิ่มทันที
อือฮึ
จากนโยบายนี้
ค่ะ
นี่เป็นตัวจุดหลักก่อนนะครับ
ค่ะ
เพิ่มเงินในกระเป๋าให้พี่น้องประชาชนก่อนทันทีขึ้นมานะครับอย่างน้อย
อืม
ก็จะเป็นตัวที่เราเข้าไปเยียวยาหรือช่วยเหลือกลุ่มคนที่ยังมีความยากลำบากอยู่
ค่ะ
ภายใน700นอกจากตัว700แล้วคือ
อืม
มีประกันชีวิตจากบริษัท 200,000 บาทนะครับ
ให้กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการทุกคนอืม
กับผู้ถือบัตรทุกคนนะครับอันนี้ ก็เพื่อ อะไรฮะ
ให้ประกันชีวิตแปลว่าจะต้องมีการไปดีลกับบริษัทประกัน
ครับครับครับไปดีลคุยกันแล้ว
คุยกันแล้วว่าเป็นไปได้แน่นอน
เป็นไปได้ครับนะครับเมื่อเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยเรามี
อืม
200,000 บาทให้นะครับ
อืมค่ะ
สิ่งนี้เกิดขึ้นก็เพราะว่าเวลา คนมีรายได้น้อยแล้วเสียชีวิตเนี่ยเป็นภาระมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็เตรียมเติมเข้าไปให้กับบัตร
ค่ะ
ตัวบัตรประชารัฐ700 บาทเนี่ยนะครับ พรรคให้ความสำคัญนะครับที่ให้
ค่ะ
3,000 4,000 5,000 นะครับ
ไล่ตามอายุ
ไล่ตามอายุคือ 60 70 แล้วก็
คือ
80 นะครับ
ค่ะ
เวลาคิดอย่างนี้จะเห็นว่า พรรคก็คำนวณครับว่าประชากรที่จะมีอายุ 60 70 80 มีเท่าไหร่
ค่ะ
และเอาสัดส่วนมาคิดงบประมาณนะครับถึงให้เป็น
ค่ะ
3,000 4,000 และ 5,000 นะครับ
อือฮึ
เพราะว่า ถ้าผู้สูงอายุมีแค่ 500 800เนี่ยไม่พอในการดำรงชีพแน่นอนแล้วก็
ค่ะ
สังคมของไทยไปสู่สังคม ของผู้สูงอายุแล้วนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พรรคออกนโยบายนี้ออกมา
ค่ะ
หรืออย่างนโยบายมารดาประชารัฐเป็นต้นนี้นะครับก็นโยบายที่ต้องการที่จะ
อา
ดูแลคุณภาพชีวิตและให้ความสำคัญเรื่องตั้งแต่เกิด
ค่ะ
นะครับถ้าเด็กเนี่ยที่ตั้งท้อง แล้วไม่สามารถที่จะมีการดูแลชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นได้เนี่ยมันจะสร้างปัญหาระยะยาวนะครับ
อืม ค่ะ
นั่นคือนโยบายของพรรคที่ออกมานะครับในเรื่องของการให้
ค่ะ
เงินตั้งแต่ตั้งท้อง5เดือนขึ้นไปนะครับแล้วก็เมื่อคลอดมาแล้วก็จะมีเงินให้นะครับ ไปอีกถึง6ขวบนะฮะตั้งแต่เกิดจนถึง6ขวบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เพื่ออะไรฮะเพื่อให้
ค่ะ
พ่อและแม่เนี่ยมีเงินอยู่ในระดับที่สามารถจะดูแลลูกหลานตัวเองได้
อือฮึ
ซึ่งมันก็เป็นการเพาะ สิ่งที่เป็นคุณค่าของประเทศตั้งแต่เด็กที่จะแรกเกิดให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะ เกิดพลังประชารัฐได้เป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ยจะได้นโยบายอะไรบ้างในส่วนของผู้นำบ้างแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพลังประชารัฐก็คือพลเอกประวิตรนะซึ่งถือว่าเป็น ตัวแปรสำคัญของการเมืองเลยก็ว่าได้นะคะคุณสนธิรัตน์มองยังไงเพราะว่าในฝั่งของคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะมีการตั้งคำถามถึงศักยภาพของพลเอกประวิตรในการจะเป็นนายกรัฐมนตรีอะค่ะ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นการเมืองที่สำคัญนะครับผู้นำประเทศก็สำคัญมากนะครับ
ค่ะ
พลเอกประวิตรเนี่ยนะครับคือผมว่าเป็น แคนดิเดตนายกที่มีความเหมาะสมที่สุดในเวลานี้ในการที่จะเข้ามาอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า
ค่ะ
เชื่อมโยงกับทุกฝ่ายได้นะครับ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกฝ่ายนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ทำมากกว่าพูดนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยจะไปติดว่าท่านพูดน้อยหรือไปบอกว่าท่านพูดไม่รู้ท่านก็บอกแล้วครับว่าท่านเป็นคนที่ฟังมากกว่าที่จะเป็นคนพูดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่สามารถเชื่อมโยงคนเก่งๆเข้ามาร่วมทีมงานได้ดียกตัวอย่างทีมเศรษฐกิจของพลังประชารัฐนี้เป็นต้นนะครับ
อือฮึ ค่ะ
แต่เหนือสิ่งใดครับ ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ย สิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดแล้วก็เบื่อแล้วก็คือความที่ไปสู่การเป็นขั้วแล้วก็ทะเลาะกันหรือขัดแย้งกันจนเกิดความรุนแรงเหมือนในอดีตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พลเอกประวิตร เป็นผู้เดียวที่ถูกยอมรับนะครับที่ สามารถจะไปประสานนะครับในเรื่องของการที่จะทำความเข้าใจได้ดีนะครับในฝ่ายต่างๆแล้วก็มีบารมีที่มากพอในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้
อืม ค่ะ
ไม่ใช่สิ่งง่ายในการที่จะประสาน
อืม ค่ะ
ฝ่ายต่างๆได้แต่ ขณะนี้พลเอกประวิตรเป็นหนึ่งในที่ท่านที่ถูกยอมรับนะครับว่ามีบารมีจะทำสิ่งนี้ได้ดีที่สุดคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
และสำคัญที่สุดครับ สิ่งที่ผมคิดว่า พี่น้องประชาชนอาจจะไม่รู้ว่าพลเอกประวิตรเป็นคน ที่ทำงานหนัก ทำงานแต่6 โมงเช้ายันค่ำนะครับทุกวันนะครับท่านบอกกับในพรรคคนในพรรคว่าจริงๆท่านไม่ได้ต้องการอะไรไม่ได้ต้องการตำแหน่งไม่ต้องการที่จะ
ค่ะ
มีสารภาพอะไรแต่ว่ามันเหมือนเป็นหน้าที่ที่ต้องทำในช่วงที่ท่านยังสามารถทำได้อยู่นะครับ
อือฮึ อือฮึ
และคำคำหนึ่งที่ผมคิดว่าประทับใจก็คือ
ค่ะ
ท่านคุยกับผมวันหนึ่งแล้วท่านพูดขึ้นมาว่า ใครจะแพ้หรือใครชนะทางการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องปกติทางการเมืองแต่สิ่งที่ความปรารถนาของท่านคืออยากเห็นคนไทยรักกัน
อืม
ซึ่งคำนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเจตนารมณ์ส่วนตัวของท่านที่สำคัญและพรรคก็เลยเอาเรื่องของคนไทยต้องรักกันเนี่ยมาเป็นหนึ่งในสิ่งที่
ค่ะ
เป็นเป้าหมายของพรรคนะครับในการทำงานการเมืองด้วยนะครับ
อืม ค่ะ คือจะบอกว่าถ้าพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยจะ ก้าวข้ามความขัดแย้งได้แน่นอน
เราตั้งใจเป็นอย่างนั้นด้วยความเป็นพลเอกประวิตร
ไหมคะ ค่ะ
นะครับว่าท่านจะเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญที่จะนำพาการเมืองไทย หลังเลือกตั้งก้าวข้ามความขัดแย้งได้ด้วยตัวตนของท่านและด้วยบารมีของท่าน
วันนี้ก็ได้ฟังอย่างละเอียดเลยนะคะก็นำไปพิจารณาแล้วก็ลองตัดสินใจนะคะก่อนที่จะไปเลือกตั้งกันจริงนะคะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณสนธิรัตน์มากๆเลยที่ให้เกียรติกับทาง Spotlight นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ